มื้อเย็น ทำ มาม่า มีแอปเปิลเก่าๆ แล้วก็อะโวคาโด ผสมกับซอสเผ็ดเกาหลี แล้วก็นี่มาม่าของเรา ดู แม่อยู่เอาไปด้วย กินไปด้วย
ให้ข้ารับคนที่ฆ่าลูกของข้า กลับมาเป็นสนมเหรอ ข้าไม่ทำ
ขอเดชะพระอายัง
เรามีออเดอร์เข้ามา มา แพ็คออเดอร์กันดีฝ่า อันนี้ 2 ออเดอร์เดี๋ยวต้องส่งวันนี้ แล้วก็มีออเดอร์อื่นๆที่ต้องส่งวัน พรุ่งนี้และอีกวันหนึ่งต่อไป ก็ทำออเดอร์กันเนาะ ดู YouTube ไปด้วย ทำไปด้วย เรื่อยเปื่อย ปริ้นไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน ก็เดี๋ยววันนี้มาตัด แต่ว่าตอนนี้คือแบบ ง่วงนอนสุดๆเลยอะ กี่โมงรู้ปะ สองทุ่มสี่สิบหก ง่วงนอนแล้วจ้า <laughs> เพราะเราตื่นเช้าอะ ตื่นเองโดยธรรมชาติอะ แบบว่าไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกเลยนะ ตีห้า สิบห้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ คือ ถ้าใครแก่อะ จะเข้าใจเรา ตื่นเองโดยธรรมชาติ ถ้าใครยังไม่เป็นแบบนี้ แสดงว่ายังไม่แก่ เขียน thank you card มันตัดไม่ขาดนะ ก็ต้องแบบว่าเอามา พับนิดหน่อย อย่างเงี้ย Well that's fine ได้มาละส่วนใหญ่ ว่ากล้องอยู่ไหน ก็น่ารักดีออกนะ มีคนซื้อแหละ So ตอนทำเสร็จแล้วอ่ะ มันก็ต้องเลือกนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบที่แบบว่าโอเคกับแบบที่ไม่โอเค เห็นไหมว่ามันตัดเบี้ยว อันเนี้ย ไม่โฟกัสอ่ะ อันเนี้ยขอบเล็กใช่ แต่พออันเนี้ยขอบใหญ่ใช่ มันตัดเบี้ยวนั่นน่ะ เดี๋ยวขอ แพ็คออเดอร์แค่อันนี้ก่อน ง่วงนอนแล้วอะ โพสต์วิดีโอแล้วเรียบร้อย TikTok ก็ ง่วงแล้วอะ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ไปนอนแล้ว ก็ รกใช่ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละเนาะ ก็ ทำต่อ ตื่นมาก็ทำต่อ เพิ่งตื่นด้วยแหละ แล้วก็ชงกาแฟนู่นนี่นั่น เรียบร้อย เฮ้ แล้วเมื่อคืนได้ออเดอร์อีก เย้ สนุกสนาน นี่คือสถานการณ์ที่ไม่ชอบเลย คือ มันมีสเปซเหลือแค่เนี้ย เหลือจิ๊ดเดียวอะ แล้วมันก็ ชีตเนี่ยมันไปไม่ได้ มันใหญ่เกิน อันเนี้ยมันก็จะทำเยอะเกินไปอีก <coughs> ก็ต้องมานั่งดูว่าจะเป็นอันไหนดีนะ นู่นนี่นั่น สถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ หนทางยังอีกยาวไกลนะ หาเรื่องอะไรมาคุยกันดีกว่า ช่วงนี้ no ไม่ช่วงนี้อะ สักพักหนึ่งมาแล้ว ฟังพอดแคสต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบ improve self improvement อะ ก็ พยายาม แก่แล้วอะเนาะ ก็พยายาม พัฒนา EQ ของตัวเองให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ เด็กน้อยหอยสัง อีกต่อไปแล้ว เห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ปี๊ดป๊าดตลอดเวลา <laughs> ลมพัดใบไม้ไหว อีนี่ก็ปี๊ดจ้า อะไรอย่างเงี้ย Well, so today there is a 11 sentences ที่ 11 ประโยคที่จะเปลี่ยนชีวิตและ mindset ของเราจ้า อันแรก stop telling people everything คือหยุด บอกผู้คนว่าเรากำลังจะทำอะไร หรือเราทำอะไรอยู่ ในพอดแคสต์หลายๆอย่างนะ หรือว่าสัมภาษณ์ ผู้คนดัง ผู้คนสำเร็จมากมายอะ เขาก็จะพูดตรงกันนะ แบบเนี้ยว่าไม่ต้องบอก เฮ้ย ไม่ต้องบอก เพราะว่ามันจะมีผู้คน ในสังคมของเราอะนะ ในรอบๆตัวเราอะ มันจะมีอยู่สองแบบ บางคนก็แบบ cheer up บางคนก็แบบว่า ขายของอย่างเช่นทุเรียนทำ Stickers ใช่ ขาย Stickers มันจะได้อะไรวะ อัน5บาท10บาท บ้าไปแล้ว มันจะทำให้เราไขว้เขวอะเขาว่างั้นนะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราหนักแน่นพอเรา no สน no care go for it ก็แล้วแต่ แต่นี่คือสิ่งที่ผู้คน ที่เขาสำเร็จมาแล้วอะไรเงี้ยเขาแนะนำว่า ไม่ควรทำ ต่อไปข้อ 2 ก็คือ choose your friend wisely ก็คือเลือกคบเพื่อนให้มัน ฉลาดฉลาดหน่อย The fastest way to become better is to surround yourself with better people. ข้อที่ 3 ก็คือ expect nothing and appreciate everything เพื่อนเริ่มตัด Stickers แล้วอะเสียงก็จะดังหน่อยนะ หวังว่าจะเข้าแทรกเข้ามาได้ไม่มากมายนะ expect nothing and appreciate everything ก็เหมือนกับใครเคยดูสไปเดอร์แมนปะที่ เวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์อะที่นางเอกจะบอกเสมอว่าถ้าเราไม่ expect เราก็จะไม่เสียใจอะ ทำนองนั้นแหละ คือถ้าเราไม่คาดหวัง เราก็จะไม่เสียใจ แล้วมันจะทำให้เรา มีความ peacefully อะมีความสงบอะ ในใจเราอะในใจเราลึกๆอะพอเราไม่ผิดหวัง เราก็จะไม่โมโหโกธาไม่นู่นนี่นั่น เราจะมีความรู้สึกปล่อยวาง เราจะมีความรู้สึก มันคือธรรมะอะจริง ๆ แล้วอะนะ ข้อต่อไปก็คือ do your best and trust the process ก็คือทำ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ เชื่อมั่นใน process หมายถึงประมาณว่า ทำต่อไปทำแล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง เดี๋ยวมันจะเห็นผลแล้วมันจะออกดอกออกผลขึ้นมาเอง ในสัมภาษณ์คนประสบความสำเร็จมากมายอ่ะเขาก็จะบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะบอกว่าโอ้โชคดีจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วอ่ะตัวเขาเองอ่ะก็จะบอกว่านี่ไม่ใช่โชคนะจ๊ะ คือเขาพยายามทำแต่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเราไม่เห็น สิ่งที่เขาล้มลุกคลุกคลานมาเราไม่เห็น เราเห็นในแต่ สิ่งที่มันสำเร็จแล้วผลแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ทำไปเรื่อยๆ เรา <coughs> แล้วมันจะ pay off อ่ะมันจะเห็นผลเองในที่สุดไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ขอให้เรา keep doing เหมือนอย่างโอเค อย่างทุเรนทำ Stickers ก็สนุกด้วยในการที่ทำแล้วก็หวังในใจว่าต่อไปเนี่ยในปลายทางเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เลี้ยงตัวได้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานออฟฟิศที่ต่อไปแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้แต่ก็ขอให้ทุเรียน keep ทำต่อไป ข้อต่อไปก็คือ control yourself, not others. Controlling เขาบอกว่าการที่เราสามารถ control คนอื่นได้หรือใดๆอ่ะมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง อย่างเช่น การเป็นหัวหน้าคนแล้วเราแบบ control ลูกน้องได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเป็นเรื่องที่ว้าวซ่า แต่ถ้าเราสามารถ control ourselves ได้ มันจะเป็น true power มันจะเป็นพลังที่แท้ true เขาบอกอย่างนั้น ซึ่งมันก็จริงนะ ถ้าเรา control ตัวเองได้อะเราอยากเป็นอะไรอะเราอยากเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น เรา control ตัวเองไม่โกรธไม่อะไรใด ๆ มันคือ again นะธรรมะอีกละเหมือนที่ทุเรียนไม่รู้ว่าภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นการ oh mindfulness เหมือนเรารู้ตัวว่าเราอะกำลังจะโมโห แล้วเราก็อิบ no ไม่โมโหหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบเนี้ย คือถ้าทำได้มันจะดีมาก ตอนนี้ทุเรียนก็พยายามพยายามฝึกอยู่ว่าทำยังไง ซึ่งทุเรียนคิดว่าอันนี้มันเป็นข้อดีมาก ๆ ถ้าสมมติว่าเราทำได้อะนะ นี่ดูออเดอร์นี้กัน ออเดอร์นี้เป็น Stickers แบบว่าวิบวับวิบวับ แล้วก็เป็นน้องกระต่ายอ่านหนังสืออิบอิบอะไรแบบนี้ กล้องไม่โฟกัส แต่สวยแหละ ข้อต่อไปก็คือ learn to react less เขาบอกว่าถ้าเราสามารถ control reaction ของเราได้ ก็ไม่มีใครที่จะสามารถ manipulate เราได้ manipulate แปลว่าเหมือนบงการอะเหมือนทำอะไรสักอย่างให้เราทำตามสิ่งที่เขาต้องการอะถ้าตามความเข้าใจของทุเรียนนะ เหมือนประมาณว่า เราไม่อยากไปเที่ยวสมมุติ ทีนี้เนี่ย แต่มันจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าอยากให้เราไปด้วยเหตุผลใด ๆ ก็แล้วแต่ เขาก็จะพยายาม manipulate เราให้เราไป เหมือนประมาณสมมุติถ้าเขารู้นะว่าเราอะเป็นคนที่แบบว่าท้าไม่ได้ ก็จะบอกเขาก็จะพูดประมาณว่า ไม่ไปนี่คือไม่กล้าใช่ปะไม่กล้าไปคนเดียวใช่ปะยังไง แล้วเพราะเขารู้ไงว่าเราถูกท้าไม่ได้พอเขาท้ามาแบบเนี้ย แล้วเราจะไป ซึ่งถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ เราก็จะไปจริงๆ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เขาต้องการถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย control ตัวเอง แล้วก็ React to people เพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่ react อ่ะ คนจะอ่านเราไม่ได้ว่าเราเป็นคนที่ท้าไม่ได้ เราเป็นคนที่นู่นนี่นั่นไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขารู้ว่า เขาจะรู้แกวอะว่าถ้ากูทำแบบเนี้ยนะอีทุเรียนจะต้องเป็นแบบเนี้ยแน่เลย นึกออกปะ ต่อไปก็คือ practice patience คือฝึกความอดทนอดกลั้น เขาบอกว่า มันมีคำบอกว่า Rome wasn't built in a day เพราะฉะนั้นเนี่ย คือความหมายมันก็คือว่า โรมอะทั้งเมืองอะมันไม่ได้สร้างขึ้นแค่วันเดียว มันใช้เวลา everything อะมัน take time เหมือนอย่างอ่ะ again ทุเรียนทำ Stickers ใช่ปะก็นั่งนั่งทำ Stickers ไป มันไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบ ตุ้มเดียวภายในวันเดียวอะไรแบบเนี้ย มาแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ สมมุติว่าแบบ TikTok กูไวรัลอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็เป็นไปได้นะสมัยเนี้ยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันใช้เวลาทั้งนั้นแหละ อย่างเช่นto improve พัฒนา IQ พัฒนา EQ ก็ใช้เวลาทั้งนั้นที่จะต้องเรียนรู้ถูกปะ ต่อไปก็คือเป็น master the art of listening ก็คือต้องฟังเยอะๆ again เหมือนที่ หลายๆคนนะเนาะถ้าเราฟัง สัมภาษณ์คนสำเร็จมากมายหลายๆหลายๆที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะบอกว่า key สำคัญของการสื่อสารหรือใดๆก็แล้วแต่มันเริ่มจากการฟัง แต่ฟังแบบ ตั้งใจด้วยนะ ตั้งใจแบบ active listening อ่ะ คือฟังอย่างตั้งใจและคิดตาม นู่นนี่นั่นไม่ใช่แบบว่าเงียบฟังแต่ว่าในใจก็คิดอย่างอื่นไปด้วยเย็นนี้จะกินอะไรดีวะ แม่งไม่อยาก ต้องไปรอรถเมล์เลยอ่ะ มันหนาวมากเลยอ่ะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย คือฟังเขาอย่างตั้งใจ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ ความรู้หรือว่าประสบการณ์ใดๆจากเขาไปด้วย ถ้าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้นะ ซึ่งก็ต้องฝึก บางคนก็ต้องฝึก ทุเรียนเองก็ต้องฝึก เพราะว่า จะเป็นคนที่ คิดอยู่ในหัวตลอดเวลา คิดแบบ คิดเตลิดเปิดเปิงอะเรื่องอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นทักษะที่ต้องฝึก บางคนอาจจะคิดว่า อะไรวะทำไมต้องฝึกด้วย เฮ้ย ต้องฝึกเว้ย ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการเป็นแบบ active listening ที่แบบว่ามีประสิทธิภาพใดๆอ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องฝึก ซึ่งทุเรียนก็ฝึกอยู่ ข้อต่อไป ก็คือว่า be architect of your life เป็นประมาณว่า design your path of intention, don't wait for an opportunity to create them ก็คือวางแผนชีวิตของเราไม่ต้องรอให้มีสิ่งใดมากระตุ้นให้เราต้องแบบวางแผนว่าจะเป็นยังไง อย่างเช่นสมมุตินะอันเนี้ย ตามความเข้าใจของทุเรียนนะ อย่างเช่นทุเรียนทำงานไปสักพักใช่ ก็ สละตะว่า แล้วยังไงทำงานออฟฟิศไปตลอดแล้วยังไงแล้ว อะไรคือจุดจบ ของฉัน ฉันจะต้องทำงานเป็นพนักงานมีหัวหน้าไปจนถึงฉัน60 70เลยไหม ฉันอยากเป็นแบบนั้นหรือ อะไรแบบเนี้ยก็เลยcreate Stickers อันนี้ขึ้นมา เพื่อที่เราจะได้อยู่ ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองไม่ต้องออกไปไหน ขายของเล็กๆ น้อยๆ กุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บ มี life ที่แบบ peacefully อ่ะซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในประเด็นนี้อีกที ข้อต่อไปข้อที่ 10 แล้วนะ Find joy in the journey ก็คือ enjoy the process, not just destination คือเหมือน enjoy ในชีวิตในทุกๆสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ตอนนี้ทุเรียนเริ่มที่จะโพสต์ ใน Instagram สิ่งเล็กๆ น้อยๆ สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเล็กๆ น้อยๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุเรียนเป็นคนที่ไม่ grateful ไม่รู้สึกยินดียินร้ายกับชีวิต ไม่เห็นว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เป็นคือสิ่ง positive เกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้ทุเรียนเนี่ยเป็นคนที่ negative อยู่แล้ว ก็จะยิ่งมองไม่เห็น positive ที่เกิดขึ้นในชีวิตเข้าไปใหญ่ ก็เลย เริ่มโพสต์สิ่งดีๆ เกิดขึ้นอย่างเช่นไป ออกไปข้างนอกแล้วไม่ต้องรอรถเมล์เลย เหมือนแบบไปถึงป้ายรถเมล์อิฟรถเมล์มาเลยปิ๊บอะไรอย่างเงี้ย perfect timing ใช่ปะก็คือแบบนั้นก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็โพสต์แล้ว มันจะทำทุเรียนรู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นผลทุเรียนยังไม่รู้สึกอะไร แต่หวังว่าในต่อไปมันจะทำให้ทุเรียน เป็นคนที่ positive มากขึ้นและ ทำให้แบบ จิตใจเบิกบานอะว่าเฮ้ยมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ย เออ แล้วข้อสุดท้ายก็คือ live boldly เหมือนกล้าหาญใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญมันก็เหมือนเดิมๆอ่ะเราเคยฟังมาหลายรอบแล้ว step out of your comfort zone อันเนี้ยทุเรียนก็เป็นนะ คือเรา comfort zone อะเนาะแล้วด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยาก live แบบเนี้ยเราอยากใช้ชีวิตแบบเนี้ย peacefully มันก็จะต้องชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะเหมือนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป nothing lasts forever อะพอทุกๆครั้งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็คือสิ่งกล้าที่จะเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งใหญ่ใด ๆ ก็แล้วแต่ แต่เขาบอกว่า เวลาเรากล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone อะเราจะได้สิ่งที่มันดีกว่าเสมอ เพียงแต่ว่าขอให้เรายอมรับในช่วงแรก ๆ ที่มันจะอาจจะดูน่ากลัว อาจจะดูเฟ้งฟ้างใด ๆ อะไรแบบเนี้ย ก็ again trust the process แล้วก็มันจะดีขึ้นอ่ะ มันจะดีขึ้นก็หวังในใจว่าจะเป็นแบบนั้น ถ้าไม่ดีขึ้นก็แล้วยังไง ก็ทำต่อไป ก็ทำต่อไป ชีวิตอะเนาะไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป นี่คือ 11 ข้อที่ทุเรียนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดี ถ้าเราได้ตระหนักอยู่เรื่อยๆ แล้วก็กลับมาดูในข้อพวกนี้ มันให้เหมือนว่าชีวิตเราอะเนาะบางทีมันก็ go out of track บ้าง ออกนอกลู่นอกทางไปบ้างอะไรแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเรามีเกณฑ์มีหลักในการยึดติดเอาไว้ แล้วมันก็จะทำให้เราแบบกลับเข้ามาใน track เหมือนเดิม กลับเข้ามาเข้าลู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเราออกจากลู่ไปจ้า ตะกี้ meeting กับ partner ที่ทำ small business ด้วยกัน เรามีพันธสัญญาว่าจะออนไลน์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอน 9 โมง 15 นาที แล้วเราจะใช้ 15 นาทีนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ากันเวลาไว้สำหรับ small business ของเรา มันเป็นวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ ทำ business ของตัวเอง เหมือนเป็นแบบ side hustle ไปด้วยเนาะมันก็ดีไม่งั้นมันก็จะละเลยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็เตรียมตัว เริ่มงาน <clears throat> ประจำของเราละเพราะว่าวันนี้ทำงาน work from home เด้อ